สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP สามสี่ นะครับ อ่าวันนี้ผมทำเกี่ยวกับสเปรย์นะครับ ก็ประเดิม อี พี หนึ่งเลยนะครับกับเรื่องสีสเปรย์ตันนะครับ สีสเปรย์ตันเกิดจากอะไรเคยเจอปัญหานี้ใช่ไหมครับ เรื่องการตันของสีสเปรย์ พ่นไม่ออก บางคนก็เข้าใจว่าลมหมดใช่ไหมครับ แก๊สในกระป๋องหมด หรือสีเก่า บางคนก็ถึงขั้นเข้าใจว่าไปซื้อสีอีกร้านหนึ่งตัน แต่พอไปซื้ออีกร้านหนึ่งไม่ตัน ก็คิดว่าร้านแรก เป็นสีเก่า ซึ่ง พอผมเห็นเพื่อนๆรู้สึกอย่างนี้แล้ว มันทำให้ร้านที่เป็นร้านจำหน่ายแบบแบบเราเนี่ย ก็อยากจะทำคลิปออกมาให้ ให้เข้าใจ ต้องบอกก่อนว่าสีสเปรย์เนี่ย ทุกยี่ห้อมีโอกาสเสี่ยงที่จะตันทุกยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อน ก็คืออ่าสีสเปรย์ตัวเนี้ยผมได้พ่นสีฟ้าทับไว้ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆรู้นะครับ ว่าเป็นยี่ห้อไหน ครับ จะได้เราไม่ต้องไปโฟกัสที่ยี่ห้อนะครับ เราแค่ ให้เพื่อนๆชมว่าไอเนี้ยมันคือสีสเปรย์นะครับ เนี่ยครับสียังเต็มกระป๋องอยู่ แต่มันพ่นไม่ออกแล้วเนี่ยครับ พ่นแล้ว ลมน้อย ลมออกน้อยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เจออาการนี้เนี่ย ก็จะคิดคิดเลยนะครับ ว่าลมในกระป๋องหมดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำ ไขข้อสงสัยทั้งหมดที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะทำเนี่ยก็เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ มา เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน ก็คือสีสเปรย์เนี่ย ในสเปรย์กระป๋องเนี่ยครับ มันจะมีทั้งหมดสามอย่าง ก็คือตัวเนื้อสี ตัวสารละลายหรือทินเนอร์ครับ แล้วก็เป็นแก๊ส ซึ่ง กระป๋องขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตรเนี่ย มันไม่ได้มีสีเต็ม สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็มีบางคนก็เข้าใจว่าอ่าซื้อสี สี่ร้อย มิลแบบคำนวณแบบสี สี่ร้อย มิล ก็ได้คือจำนวน สี่ร้อย เต็มเลยที่ซึ่งไม่ใช่นะครับ อาจจะเจาะออกมาเนี่ยสีมันอาจจะได้ไม่ถึง สี่ร้อย เต็มครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะชำแหละให้เพื่อนๆชมเลย เอากรณีแรกก่อนแล้วกันนะครับ มีคนสงสัยใช่ไหมครับว่าสีตันเกิดจากลมในกระป๋องหมดใช่ไหมครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะเจาะให้ดูเลย ว่ามันหมดจริงไหม เพื่อนๆจะได้เห็นกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเจาะตรงตรงวาล์วตรงนี้ แต่การเจาะกระป๋องนี้มันอันตรายนะครับ เพื่อนๆต้องระมัดระวังในการเจาะนะครับ ก็คืออย่าไปตอกแรงทีเดียว สรุปว่า ลมยังไม่หมดนะครับ เนี่ยครับ ลมยังเต็มเลย อันนี้ก็คือ ไขข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับ ที่คิดว่าสีตัน ลมในกระป๋องหมดหรือแก๊สหมดนะครับ ซึ่ง เคลียร์ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ว่ายังมีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็จะบอกว่าในโรงงานที่เขาอัดสเปรย์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับที่ลมมันหมด หรือหรือเขาไม่ได้เติมแก๊สอะครับ เพราะต้องมีการชั่งน้ำหนักของปริมาณของสเปรย์ เรียกว่าเป็น คิว ซี ครับ ก่อนที่จะส่ง จำหน่ายต่อไปนะครับ นอกจากกรณีที่แบบกระป๋องไม่สมบูรณ์ มีการรั่วซึมนะครับ มันก็จะเห็นจากภายนอกได้อยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรารอให้แก๊สหมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ในเรื่องประเด็นต่อไปนะครับ ครับผม พอตอนนี้เริ่มไม่มีเสียงแก๊สแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ทีนี้จะให้เพื่อนๆดูนะครับ การเจาะสเปรย์เนี่ยมันจะมีความเย็นมากนะครับ เนี่ยครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้งานเลยเนี่ย ต้องอย่าให้เนื้อสีมันเย็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในการพ่นสีนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอให้แก๊สระเหยอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่ากระป๋องให้ดูเลยนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็จะบอกเพื่อนๆว่า การ การที่ป้องกันไม่ให้สีมันตันนะครับ มันก็จะมีสองอย่าง ก็คือก่อนใช้อะครับ ให้เขย่า ให้เขย่ากระป๋องให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะกดพ่นนะครับ สมมติว่าเราแกะ แกะ แกะซีลมาเปิดฝาเนี่ยครับ ต้อง ต้องเขย่าก่อน สักประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้สีแตกตัวนะครับ ทำไมถึงต้องให้สีแตกตัว เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตัวเนี้ยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า น้ำใสๆเนี่ยครับ คือไม่ใช่สีนะครับ มันจะเป็นตัวทินเนอร์สารละลาย ก้อนสีเนี่ย
ที่นอนก้นขวด
ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเขย่าไม่ดีครับ ตาม ตามนิสัยของคนพ่นนะครับ ก็ อ่า เปิดฝาปุ๊บ เขย่าแค่ ไม่ถึงนาที แล้วก็กดพ่นเลย ซึ่งตรงจุดนี้ครับ มันจะเสี่ยงที่จะก้อนสีที่มันนอนก้นแบบเนี้ย ไปขัดใน ใน ในวาล์วในท่อภายในกระป๋องตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งที่มันเห็นชัดๆเลย แล้วยิ่งสีที่มีมุก แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับยิ่งยิ่งสีที่มีมุกแบบเนี้ย มุกมันจะนอนก้นหมดเลยเนื้อสีนี่นอนก้นหมดข้างบนนี่เป็นเป็นทินเนอร์ เนี่ยครับ จึงผมจะบอก ลูกค้าหรือเพื่อนๆเสมอครับว่าก่อนที่จะเปิดใช้สเปรย์ตัวเนี้ยเราต้องเขย่าในลักษณะแกว่งๆแกว่งๆเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อให้ลูกแก้วที่อยู่ก้นกระป๋องครับ ให้มัน ไหลไปตีจนขึ้นมาถ้าเกิดเราแค่แบบ เขย่าตรงๆเนี้ยครับ สีมันก็แค่ตีตีบนบนก้อนสีด้านบน ส่วนที่มันตกก้อนอยู่ข้างล่างเนี่ยมันยังไม่แตกตัว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอย่างเงี้ยครับอันนี้จะมีลูกแก้วอยู่ เนี่ยครับ เห็นไหมครับสีมันก็จะเริ่มตีขึ้นมา ซึ่งมันต้องใช้การเขย่าที่นานนะครับสีมันถึงจะผสมกันดีเนี่ยครับพอพอเราเขย่านิดเดียวเนี่ยเห็นไหมครับสีมันยังเข้ากันไม่ดีแล้วเราไปกดพ่นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะตันนะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ส่วน ก็จะมี อ่า บางเพื่อนๆนะครับบอกว่าผมก็เขย่าดีนะครับทำไมถึงตันก่อนที่เราจะกดพ่นเนี่ยถ้าเกิดเราเขย่าไม่ดีแล้วมันตันขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเขย่าเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ จะนานขนาดไหนเนี่ยครับมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากก้อนสีมันไปอุดแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อมากรณีที่สอง คือลูกแก้วแตก ลูกแก้วแตกเนี่ย มันเกิดจากเพื่อนๆเนี่ยเวลาใช้แล้วก็เขย่าเขย่า ขึ้นลงแรงๆจนลูกแก้วเนี่ยครับ มันไปตีก้นกระป๋องจนบุบจนบวมจนแตกครับ อาการที่ลูกแก้วแตกเนี่ยสามารถสังเกตได้โดยการเวลาเราเขย่าไปเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนมีทรายอยู่ในในในสีครับมันจะมีทรายแบบเหมือนเหมือนที่ไม่ได้เป็นเสียงลูกแก้วเนี่ยครับมันจะเป็นแบบเศษทราย ได้ยินเยอะๆเนี่ยครับแสดงว่าลูกแก้วแตกก็มีโอกาสที่ทำให้หัวฉีดตันได้เพราะว่าเศษลูกแก้วครับไปอุดในท่อ หลักๆมันก็จะมีแค่สองกรณีนี้นะครับ ที่ที่ทำให้สีตัน ส่วน อื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้เหมือนกันครับ เกี่ยวกับการผลิต ของล็อตนั้น ก็ต้องดูเป็นเคสๆไปว่ามันมันมันตันเพราะอะไรเพราะ เพราะวาล์วหรือเพราะหัวพ่น เพราะบางบางทีก็มีกรณีที่หัวพ่นตัวเนี้ยครับ หัวไม่ดี พอเราดึง ดึงหัวพ่นเนี้ยออกครับ ดึงหัวออกแล้วเราก็เอาหัวอีกหัวนึงมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ใช้ได้ไม่ตันก็มี ครับ การป้องกันหลักๆของผมเนี่ยก็จะแนะนำสรุปเลยนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆให้เขย่าในลักษณะแข็งๆแบบนี้ สักประมาณ สามถึงห้า นาทีก่อนที่จะพ่นฉีดพ่นนะครับ ก็ช่วยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทำให้สีไม่ตันนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวต่อมาจะมาเจาะให้เพื่อนๆชมนะครับ
ส่วนภายในกระป๋องเนี่ย เปิดให้เพื่อนๆดูเลยครับ มันก็ มีท่อเนี่ยครับ อันนี้เป็นท่อที่ ที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวดูดสี ในกระป๋องก็จะมีประมาณเนี้ยครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ภายในมันก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้คือภายในกระป๋องนะครับ ภายในกระป๋องเนี่ยมันก็จะมีซีลอยู่แหละตรงนี้เพื่อไม่ให้มันรั่วซึมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อ ท่อที่ดูดจากเนี่ยครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดสีมันนอนก้นเนี่ย อ่า อย่างเนี้ยครับ สีมันนอนก้นข้างล่างใช่ไหมครับ ท่อที่ดูดมันก็จะดูดในก้อนเนื้อสีที่มัน ที่มันเป็นก้อนที่ยังไม่ได้เขย่าแตกตัวดีครับ แล้วมันก็จะไปตัน ในท่อนี้ พอดูดิครับ ท่อมันเล็กมากครับ เนี่ยครับ ท่อจะเล็กมากๆ มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะตันได้นะครับ ส่วนเคสนี้ลูกแก้วไม่แตกนะครับ ปกติลูกแก้วแตกเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเยอะๆเลย อย่างนี้ครับ บางทีอาจจะก้อนสีเข้าไปอุด มันทำให้ขัดนะครับเลยครับ รูมันเล็กนิดเดียวเองครับ แต่แต่ท่อตัวนี้ท่อท่อมันมันมันเส้นใหญ่อยู่ แต่พอมาลดขนาดตรงนี้มันเลยท่อมันเล็กนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยสีมันเข้มข้นนะครับ มันก็เลยมีโอกาส ที่จะเสี่ยงตันได้นะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นกระป๋องที่ผมผ่าจากสีฟ้าที่เราเทสกันมาเลยนะครับ ก็สรุปเลยนะครับในการ ผ่ากระป๋องครั้งนี้นะครับ สีตันเนี่ยมันมีโอกาสตันได้ทุกยี่ห้อนะครับ เพราะว่าทุกยี่ห้อวาล์วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลย แล้วก็เรื่องสีเก่าสีอะไรครับ มันก็ เรามีข้อมูลนะครับ เนี่ยครับ เราถ่ายสีออกมาสีก็ยังใหม่นะครับ เพราะว่าร้านเราไม่มีสีค้างสต็อกแน่นอนครับ ล็อตปีใหม่ครับ อ่า อย่างเนี้ยครับ ล็อตปียี่สิบสอง ล็อตปียี่สิบสองก็ยังมีโอกาสตันได้นะครับ ก็ไขข้อสงสัยนะครับ ที่ผมเจอมาก็คือ สีตันเกิดจากแก๊สหมดก็คือแก๊สไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็สอง สีเก่า ค้างสต็อกก็ไม่ใช่นะครับ เพราะอันนี้ยังเป็นปียี่สิบสองอยู่เลย เพื่อนๆบางคนเอ่อเข้าใจว่าสีตันเพราะร้านค้าเก็บไม่ดีอะไรเงี้ยครับ มันก็ อันนี้ร้านอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นร้านเราเนี่ย มันไม่มีของให้เก็บนานนะครับ ของมันมาตลอดเลย มันมาใหม่เรื่อยๆครับ เพราะทางเรานี่ก็จำหน่ายเกี่ยวกับด้านสีสเปรย์โดยตรงนะครับ ไม่มีค้างสต็อก แล้วก็ไม่มีค้างเก่าแน่นอนนะครับ จริงๆสีสเปรย์เนี่ยสามารถมันเก็บได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเลยนะครับ มันไม่ได้หมดอายุอะไรง่ายขนาดนั้นนะครับ เราต้องพูดเป็นเคสๆไป ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ